ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำสุขภาพดี ชีวีมีสุข โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ เก้า ถนนสุภวงศ์ลำลึก ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบ คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายไสวศรีวงศ์ชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายประภาสวงโท นายณัฐชัยทองคนทา ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา นางชนทิชาคงสมบูรณ์ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน นวัตกรรมด้านการบริหารการศึกษา การบริหารแบบมีส่วนร่วมบูรณาการ ร่วมกับกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ดำเนินงานตามโครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทนวัตกรรมด้านการบริหารการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อส่งเสริมในการบริหารแบบมีส่วนร่วม บูรณาการร่วมกับกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร มีการ พี แอล ซี ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง กำหนดนโยบายการบริหาร และการจัดการเรียนการสอน สนับสนุนสื่อ วัสดุอุปกรณ์ ตลอดจนให้กำลังใจ นิเทศติดตาม ประเมินผล และให้คำแนะนำ บทบาทหน้าที่ของครู ปรับหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้เป็น Active Learning เตรียมการเรียนการสอนล่วงหน้า ศึกษารูปแบบที่จะใช้ในการสอน จัดเตรียมสื่ออุปกรณ์ ใบความรู้ ใบงาน และกิจกรรมการสอน ประเมินผลการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นระยะ มีการ พี แอล ซี นิเทศติดตาม การเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning บทบาทหน้าที่ของผู้ปกครอง รับทราบนโยบายของสพฐ เขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียน ดูแลการมาโรงเรียนของบุตรหลาน ดูแลการทำภาระงาน การบ้านของนักเรียน ดูแลการส่งงานและการเรียนรู้ด้วยตนเอง ดูแลรักษาสุขภาพและอนามัยของนักเรียน บทบาทหน้าที่ของนักเรียน ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน ปฏิบัติตามนโยบายของโรงเรียน มาเรียนและเข้าเรียนตามตารางเรียนรายวันที่โรงเรียนกำหนด แก้ไขและพัฒนาการทำงานตามคำแนะนำของครู ส่งงานประจำสัปดาห์ และรับใบงานประจำสัปดาห์ต่อไป การบริหารแบบมีส่วนร่วมบูรณาการ ร่วมกับกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยแบ่งขั้นตอนการสอนแบบ Active Learning ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจ ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ ตั้งคำถาม เพื่อให้ผู้เรียนได้นำไปคิดต่อยอด สอง ขั้นสำรวจและค้นหา ออกแบบการเรียนการสอนให้เกิดการคิดวิเคราะห์ จากข้อมูลที่หาได้ว่าควรเชื่อถือจากแหล่งข้อมูลไหน อีกทั้งผู้เรียนยังได้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ จากการหาข้อมูลอีกด้วย สาม ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป สร้างการพูดคุยกันซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียน ทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นและช่วยเหลือกันสรุปข้อมูล ซึ่งเป็นการเรียนแบบร่วมมือในชั้นเรียน สี่ ขั้นสร้างผลผลิตของความเข้าใจ เป็นการนำความรู้ที่ได้ค้นคว้าและสรุปมาใหม่นี้ไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม หรือแนวคิดที่ได้จากค้นคว้าเพิ่มเติม ส่งผลให้สามารถเชื่อมโยงกับเรื่องราวต่างๆ และทำให้เกิดองค์ความรู้ที่กว้างขวางขึ้น ห้า ขั้นสะท้อนผลผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ เป็นกระบวนการเรียนรู้ว่าผู้เรียนมีความรู้มากน้อยเพียงใดในชั้นนี้จะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆ ทำให้เกิดกระบวนการที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการบริหารโรงเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาปัจจุบัน โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ และองค์ความรู้ให้กับนักเรียนตามหลักสูตร ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อการจัดการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เหมาะสมกับสถานการณ์ และสอดคล้องกับนโยบายของสพฐ ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ครูมีการพัฒนาตนเอง เป็นครูมืออาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมในการบริหารโรงเรียน แสดงทัศนะเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณลักษณะ มีส่วนช่วยในการกำกับติดตาม การเรียนรู้ของนักเรียน ได้ฝึกวินัยในการเรียนรู้ และแก้ปัญหาร่วมกับผู้เรียน ด้านเจตคติ เข้าใจถึงการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ คอยดูแลกำกับติดตาม และให้คำแนะนำสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ร่วมกับคนในครอบครัว ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ มีการช่วยเหลือกันในการเรียนรู้ นักเรียนมีวินัยในการเรียนรู้ ค้นคว้า สร้างผลงาน และสรุปความรู้ด้วยตนเอง และสามารถเชื่อมโยงความรู้ไปสู่เรื่องอื่นๆ สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ และการประเมินผลการเรียน แต่ละวิชา ตั้งใจเรียน แสวงหาความรู้อยู่เสมอ ผลงานที่ภาคภูมิใจของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ เข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง เข้าร่วมการแข่งขัน สามสิบเก้า รายการ ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน สี่ รายการ เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ การเขียนเรียงความ โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ การกล่าวสุนทรพจน์ รู้คุณค่าในตนเอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานปัญญาประดิษฐ์ ระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขัน e-sport หรือ อาร์ โอ วี เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ ครั้งที่สอง โครงการส่งเสริมศักยภาพการแข่งขัน วิทยาการหุ่นยนต์สำหรับเครือข่ายการศึกษา นักเรียนครูระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี โรงเรียนแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี สร้างคนเก่ง และมีคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดี และคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป